ขอจงเป็นทานแก้วทานคำทานคูณเด้อทานไปแล้วจงเป็นพระบุญพระกุศลหนุนส่งให้ครอบให้ครัวพวกเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสบายจิตคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อให้มีแต่อายุวันนะสุขะพละห้าวหันมันยืนเด้อให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนับแต่นี้ต่อไปข้อมือให้พวกเจ้าขึ้นเด้
อ่าขอบคุณขอบคุ ณ
อข้อเดือนให้พวกเจ้าคายเด้
เออ เอาขอบคุณขอบคุณ
อ ข้อปีให้พวกเจ้าหายเด้
อ่าเพิ่น
อให้พวกเจ้าหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาทุกท่านทุกคนเด้
ส่วนห้าแก้วน้ำตกเพิ่นมันแดดฮ้อน อ่ะเชิญได้เลย
อโอ้โห
พี่น้องเจ้าภาพต่อไป